สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านชาแนลนะคะ วันนี้ปุ๊จะพาทำอะไร เอารถกระบะมาจอด เออ มาขน ขนให้เต็มลันคำ เออ เออ
ถอดออก
ลุย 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 เอา ใครจะเอาอาวุธ หนีบอะไร หนีบหล่น หนีบหล่น สักห้าหกที
ไม่เป็นไร
โอ้ย มันไม่ได้ขนาดนั้น
ทน มันทน มันทนจริงๆ ไม่เราจะแบกไม้
จะเอาไหม เดี๋ยว
เราแบกไม้ไปนู่น
เหรอ
ไปใส่รถ เจ้าแผนกตัด อันนั้นแผนกเก็บ นี่ถ้ามีป้าไทยบ้านอยู่ก็ โอ้ ไม่ใช่ป้า คู่หูฉันอยู่ก็ได้แบกมา
ง่ายเนาะ ว้าย คุณมันคุณอุ้มลุ่มนี่มาตัดมาได้บ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย ตายแล้ว
มันเกี่ยวกันอำลำบ่
แล้วผู้ใดแล้วเอามาเลยเลย โอ้ย โอ้ อินทิรา ยายเฟือง เฟือง ยายเฟือง ไม่ธรรมดา
ตุ้งโต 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 ตุ้งโต
โอ้ คู่หูเรา
แข็งแรง
แรงแท้ สาวส่ำน้อยเลย
แข็งแรงตึงจังว่ะ จังได๋ โอ้ย มันกัดอมลม
ลม
แต่ว่าไอ้
ประมาณจะรู้
หน้าก็ว่ากันไหม
สีขาวนี่มันไม่หลัวดิ
เนาะขาวยังเหมือนเดิม
ใช่ มันจะหลัวก็เฉพาะสีแดง
FC มา FC มา
นู่น FC มาย่า นู่นน่ะ
เรานี่แหละ เราทำเรารู้
เอาไหมครีมไหมมีครีมสองอันนะปุ๊ ใครเนาะมัด โคตรแน่นเลย
เออแน่นถึง แน่นมาก
ต้องหัก เอาหูดออก
พัดเมื่อวานก่อนมันก็เลยออกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคลองกันเนี่ย ลวดตัดลวดเลย เดี๋ยว บ้านผิดพัน
ที่ลงรถเลย เย็นดับเครื่องวันนี้แต่ยังไม่เย็นลง เดี๋ยวแป๊บ
เฮ้ยอีหยังเนาะ
เราก็ตอนทำเราก็จะให้มันแน่นหนาเนาะ
มันไม่ได้
มันลื่นมันละยากบ่าพี่น้องเลย ตัดลวดเลย
จัดการ
ตัดเถอะ แต่ว่าอันนี้สิ
นั่นน่ะตุงต้องเอาไว้ตัดไม่ได้
ตัดไม่ได้นะ มันคล้องกันเมื่อกี้นี่ละ
เดี๋ยว
เออ
ฉะนั้นเอา
อันนี้อ่ะยานี่
ยามันออกไหมนั่น
ยาตัวพูนทุงพี่
ไหนนั่นน่ะท้ายนั่นน่ะออกไหมยาลองเขย่าดูดิ
อ๋อ
เออเอามา
ปุ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
และ
อืม
ไป
ไปตรงนู้น <laughs> แบกแบบนั้นเลยเหรอ <laughs> เออไป
แดดแล้วบ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ อ๋อ
สาธุค่ะไปที่ร้านเลยจ้ะเข้าไปข้างในร้าน โอ้โห
มาตรงนี้
มา เออตั้งตรงนี้ดีกว่า มันร่มดี
ตรุงตรุงตุ้งแฉเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 
วัยรุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะคล้องกัน
ใจร้อน
เฮ้ย
เออ เดี๋ยวอ่ะตัดนี่ก่อนตัดตัดชับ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 ก่อนชับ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 ก่อน โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะคล้องกัน อ่ะ
แล้วอันนี้ไปไหนละสะ
มันร่วงนะ อ่ะ
เฮ้ย
ก็เลย
ลืมแล้ว ด่วน ด่วน เคลียร์ด่วน เคลียร์ด่วน อันนี้เคลียร์ก็ไม่ด่วน เอ้ยอยากคิดใจหัวบอก แอนรู้ไหมเขาแบ่งเป็นแผนกแอน นี่ไงแอนดูภาพดิ แผนกอะไรรู้ไหมเนี่ย
แผนกแบก
มีอยู่สามแผนกนะแนน แนนดูดีๆว่ามีแผนกอะไรบ้างดู
อืม
ฮะ
แบกหาม
แบกหาม
อ่ะย่าย่าเดี๋ยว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 
ไม่ถอน
อืม
โอ้ยอันนี้ไอ้เสือ
ไม่ไม่ไม่
จักอันนั้น จักที่ตลบ
มันลึงทึงทึกไปหมดเลยนะ
ตอนหมัดก็จะให้มันแน่น
อืม
ไหว้บ่ เอาทูบให้เพิ่น
อ่ะปุ๊ลองดึงดิ
อ๋อที่ต้นนะเด้
โอ้ย
เอามาตัดรถนะ สองสาม งัดงัดงัด พี่กุ้ยแผนกอะไรคะ ไม่ใช่แผนกงัด ไม่ใช่แผนกงัดงัด โอ้ยขอไป
ได้ไหม
งานเราก็จะสำเร็จ
หนึ่งสองสาม อันใบไม้นี่ก็ล่นแข้งเห็ดงานแท้เนาะ เต็มกระถึกอยู่ จะแม่นที่
คู่หูใครเนาะมัดเนี่ย
เสือแล้วนี่เสือ
เสือกระปุ
เสือกับแอน
เอ๊ะ
แม่นบ่
เออก็อยู่ตรงนี้น่ะ
อยู่ฝั่ง
ก็พวกเจ้าออกไปกินข้าวกันเด้อ
เอาขอรูปหน่อย
เพราะตอนนั้นมา
ขอรูปไปเลยเนาะยังไม่ได้
ยังเพิ่งเปิดหน้า
โอเค
อย่าบังเด้ออย่าบังข้างหลังอย่าบังข้างหลัง
โอเค
อย่าบังข้างหลัง
มันเป็นภาพพื้นหลัง
จริงแล้ว
ถ่ายดักเตอเสือปัง
คลิปนี้ดักเต๋อล้วนๆ
ไปอีก
ว้ายอันเดียว
ไป อีกสองอีกสองไป
แม่น้ำ
หันไปเลยพี่แอน หันไป
ไป
วันนี้แหละค่อยไม่เอาไปไกล
ซูมเลย
ค่อยซูมเอา
เออ
ซูมเอา
ซูมเอา
เอาตรงนี้ดีกว่าไปซูมนู่นจะเห็นช่างเลยมาซูมตรงนี้ตรงปุ๊จะเห็นช่างโคกด้วยจะเห็น
คนทนแดดนะโทรศัพท์มันจะทนแดดไหมนะ
คนทนได้ใช่ไหม
คนทนได้แต่ว่าโทรศัพท์ทนไม่ได้
เอาภาพขยายกว้าง
ว่าระยะ
ฮะ ไม่มีตังค์เลยค่ะในกระเป๋า
ก็ไม่ได้หรอกลูก เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น บ้า ทำอะไร
โอ้ โอ้
เนี่ยเห็นไหมมันแกว่งกันมันทับ เป็น
สูง
โอ้ ไหนบ้าง
เมื่อกี้ค่อยแกะไม่ได้ค่อยก็เรียกปุ๊ พี่แอนแกะ เรียกมาที่บ้าน โอ้
มีจะแบกไปใส่รถ
บ้านที่บ้านก็ใช้ นี่
เออเอา
ตลาดไหม
ใจหมองใจหมอง ใจหมอง
ตอนเราก็อยากเหลาให้มันแน่นหนานะปุ๊ ตอนแกะก็อยากจะบับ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 แกะใช่ไหม สีแดงอ่ะ
เอาเลยพอ
อันนี้ไปนั่งแกะเนาะ มีเวลาเปล่าวะ เอาไปไว้ตรงลงรถก่อนเหรอ อ่ะฝาก
ไม่เอาไปขึ้นรถเลยเพราะว่าเอาไม้ไปบ้านประดา แล้วก็เอาเต็นท์ไปบ้านประดา
อันเนี้ย
ก็เอาไปเก็บบ้านประดาเลย เก็บก็ งานมันนานจะเก็บออก
เป็นนั่งแกะออกเหรอ ฮะ ไหนแล้วอ้าวโป๊ะ <laughs> เย้เราคิดว่าหมดลืมข่าว เออค่อยคิดว่าหมดแล้ว ไอ้ปุ๊กก็คิดว่าหมดแล้ว
ข้าวโพดย่างไม่กินจ้ะ
โอ้ยข้าวโพดเราเยอะแยะ
บักหลาย